สวัสดีเจ้า วันนี้เราก็อยู่กันที่ MG เชียงแสงนะเจ้า แล้วก็จะปามาดูรถที่น่าใจ๊แหมรุ่นหนึ่งของ MG ของเฮานะเจ้า นั่นก็คือรุ่น HS PHEV คันนี้เลยเจ้า สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นที่ minor change ใหม่ในปี 2022 นี้นะเจ้า ก็มีการออกแบบดีไซน์ให้มีความเป็นสปอร์ตพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะเจ้า สังเกตได้จากกระจังหน้าตัวนี้นะเจ้า ที่เฮาทำออกมาเป็นริ้วๆนะเจ้า อันเนี้ย ตัวเนี้ยก็มีต้นแบบมาจากรถแหมรุ่นหนึ่งของเฮาก็คือนั่นก็คือ MG5 เจ้า สำหรับรุ่นนี้ความเป็นเอกลักษณ์ของคำว่า PHEV เนี่ยก็มาจากตรงนี้เลยค่ะ มันก็จะมีไฟสีแถบสีฟ้าๆตรงนี้นะคะ ตี้โชว์ให้เห็นในเรื่องของความโดดเด่นของตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นเอกลักษณ์สำหรับรถ PHEV นะคะ ก็คือรถที่สามารถใช้ได้ทั้งน้ำมันแล้วก็ไฟฟ้าในคันเดียวเจ้า แล้วเราก็จะไปดูกันด้านในของรถต่อเลยนะเจ้า รุ่นนี้นะคะ ด้านในก็มีการตกแต่งออกมาหื้ออย่างสวยงามเลยเจ้า เบาะหนังก็จะเป็นเบาะหนังแบบทูโทนนะคะ เขาเรียกว่าบลูโมโนโทนนั่นเองเจ้า แล้วก็รุ่นนี้ถ้าเกิดเราต้องการใจ๊แบบไฟฟ้านะคะ หื้อกดในส่วนของโหมด EV ไว้เจ้า ด้านหน้าจอมันก็จะโชว์ว่าตอนเนี้ยเฮาใช้โหมด EV ตอนเนี้ยเฮาก็จะบ่ใจ๊น้ำมันในการสตาร์ทเครื่องหรือขับขี่เลย จะใจ๊ไฟฟ้าล้วนๆเลยเจ้า และรุ่นนี้ในส่วนของแบตเตอรี่อะค่ะ ก็อยู่ตี้ 16.6 กิโลวัตต์เนาะ สำหรับใผที่ต้องการวิ่งไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถวิ่งในส่วนของไฟฟ้า 100% ได้ถึง 67 กิโลเลยเจ้า หลังจากไฟฟ้าหมดแล้ว ตั๋วรถคันเนี้ยก็จะปรับเปลี่ยนเป็นระบบน้ำมันหื้อโดยอัตโนมัติเจ้า และจุดเด่นแหมข้อหนึ่งของรถรุ่นนี้ก็จะเป็นในส่วนของ AR Navigator ซึ่งจะแสดงผลตรงหน้าจอ 12 นิ้วของเฮาตรงนี้เจ้า แสดงผลออกมาได้อย่างชัดเจน เพราะว่าเป็นระบบภาพเสมือนจริงเลยเจ้า และพวงมาลัยก็ตกแต่งเนี่ยค่ะ ออกมาได้อย่างสวยงาม มีปุ่มซุปเปอร์สปอร์ตตวยเนาะ ใผต้องการความแรง ความเร็วก็มากดตี้ปุ่มซุปเปอร์สปอร์ตตรงนี้เจ้า และในรถรุ่นนี้ก็ตัวเนี้ยหื้อกำลังแรงม้ามาถึง 284 แรงม้า แรงบิดที่ 480 นิวตันเมตรเลยเจ้า แล้วก็มาพร้อมเกียร์เนาะ EDU ค่ะ 10 สปีดนะคะเนาะ แล้วก็มีการตกแต่งภายในทั้งหน้าจออะหยังออกมาค่ะ หื้อดูมีความสวยงามหรูหรา และในตั๋วรถเนี่ยค่ะ ก็มีไฟ Ambient Light เนาะ ซึ่งสามารถปรับได้ถึง 67 เฉดสี แล้วก็ตรงนี้ แอร์เฮาก็สามารถปรับได้ที่หน้าจอเลย ตรงนี้สามารถปรับระดับในส่วนของ การขับขี่นะคะ โหมดหรือโหมด Curve นะคะ ที่เก็บพลังงานไฟฟ้ากลับคืนมาได้ถึง 3 ระดับ สำหรับ ถ้าเฮาขับในโหมดของ น้ำมันเนาะ เฮาต้องก๋านหื้อเก็บไฟฟ้าเข้ามาเยอะขึ้น เฮาก็สามารถปรับระดับตี้สูงสุดได้เลยเจ้า และสำหรับรุ่นนี้ถ้าใผสนใจ๋ก็สามารถเข้ามาดูที่โชว์รูม MG เชียงแสงได้นะเจ้า เพราะเปิ้นบอกว่าตี้ MG เชียงแสงเนี่ย หื้อแคมเปญดีสุดๆ ไปเลยเจ้า แล้วก็มีดอกเบี้ย 0% ถึง 48 เดือนเลย ถ้าอย่างใดก็เข้ามาติดต่อที่โชว์รูม MG เชียงแสงได้เลยเจ้า สวัสดีเจ้า